โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด คันนี้ออกรถใช้เงินดาวน์เพียง เก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นครับ โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์นะครับ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะครับผม รถเป็นรถสีดำเดิมโรงงาน ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อย กระจังหน้าโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะครับ ขอบ สิบแปด ยางเป็นยางที่ผมเบิกมาให้ใหม่นะครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ คอนโซลเป็นสีดำนะครับไร้ริ้วรอยแอร์แบ็กคู่คนขับคนที่นั่งมาด้วย เบาะหน้าและเบาะหลังเป็นเบาะหนัง ปรับเป็นปรับไฟฟ้าเลยนะ ทั้งคนขับและคนที่นั่งมาด้วย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แอร์เป็นแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction ปรับเปลี่ยนเพลงได้มี paddle shift ให้เล่นนะครับสำหรับเปลี่ยนเกียร์และเลขไมล์น้อยด้วยเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นครับ ตัวด้านท้ายนะครับ ด้วยความที่เป็นเจ็ดที่นั่งเนี่ย มันจะกว้างและนั่งได้หลายคนนะครับ ผมพับเบาะให้เพื่อที่ให้ดูช่องเก็บของ มันเก็บของได้เยอะมากนะครับ และก็เป็นฝาท้ายแบบเปิดปิดไฟฟ้า ตอนนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะครับ อยากให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบปกตินะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงประหยัดน้ำมันดูแลง่าย service ง่ายนะครับ โครงสร้างทุกอย่างเดิมกริบทั้งหมดนะครับ การันตีเลยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำนะครับผม ฟอร์จูนเนอร์ คันนี้ใช้เงินออกรถ เก้าสิบเก้า บาท ใครอยากได้โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการครับ